สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว เศรษฐีปริศนาควักกระเป๋า 900 ล้านบาท ท่องอวกาศกับเจฟ เบโซ เศรษฐีผู้หนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยชื่อกลายเป็นผู้ชนะการประมูลที่นั่งในยานอวกาศของบริษัท Blue Origin ที่จะเดินทางท่องอวกาศในเดือนหน้าด้วยมูลค่า 28 ล้านดอลลาร์หรือราว 900 ล้านบาท เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Blue Origin และบริษัท Amazon ประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเขาและน้องชายมาร์ค เบโซสจะเดินทางไปกับยานอวกาศรุ่นใหม่ New Shepard เพื่อเดินทางออกไปนอกโลกในวันที่ 20 กรกฎาคม และจะมีผู้โดยสารไปด้วยอีก 2 คน หนึ่งในนั้นคือผู้ชนะการประมูลเพื่อการกุศลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา บริษัท Blue Origin ทวิตในวันเสาร์ว่าจะมีการประกาศชื่อผู้ชนะการประมูลและผู้โดยสารโชคดีอีก1คนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ทั้งนี้การประมูลในวันเสาร์มีผู้ร่วมประมูลมากกว่า 20 คน โดยเงินที่ได้มานี้ทางบริษัท Blue Origin ประกาศว่าจะนำไปสมทบให้กับมูลนิธิ Club for the Function ของ Blue Origin เพื่อนำไปใช้ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์หรือ STEM เจฟ เบโซสจะก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ Amazon ในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ และจะออกไปท่องอวกาศร่วมกับน้องชาย โดยยานจะถูกปล่อยจากรัฐเท็กซัสวันเดียวกับที่มีการปล่อยยานอพอลโล 11 ไปสู่ดวงจันทร์ในอดีต ที่ผ่านมายานอวกาศของ Blue Origin ผ่านการทดสอบมาแล้ว 15 ครั้ง แต่ยังไม่เคยทดสอบโดยมีผู้โดยสารอยู่ภายในมาก่อน ยานพร้อมแคปซูล ยานแคปซูลออกแบบมาสำหรับผู้โดยสาร 6 คน ให้เดินทางขึ้นไปบนความสูง 60 ไมล์หรือราว 100 กิโลเมตรเหนือพื้นโลก สู่ชั้นบรรยากาศนอกโลกในรูปแบบการท่องอวกาศทางวงโคจร เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ไร้น้ำหนักเพียงไม่กี่วินาที ก่อนเดินทางกลับมายังโลกด้วยยานแคปซูลที่มีกระจกหน้าต่าง 6 จุดที่มีขนาดใหญ่กว่าหน้าต่างเครื่องบินโบอิ้ง 747 และใหญ่สุดเท่าที่เคยผลิตสำหรับภารกิจอวกาศด้วย และภารกิจทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 30 นาที ธุรกิจการบินและอวกาศเป็นสนามแข่งขันอันดุเดือดของอภิมหาเศรษฐีมากมาย ไม่เพียงแต่เบโซสเท่านั้นยังมีอีกอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้ง SpaceX และริชาร์ด แบรนสันแห่ง Virgin Galactic ที่ทุ่มเงินมหาศาลกับธุรกิจนี้ แต่เจฟ เบโซสถือเป็นมหาเศรษฐีคนแรกที่ร่วมเดินทางท่องอวกาศด้วยจรวดที่บริษัทพัฒนาและผลิตขึ้นเอง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ